กราบสวัสดีชาววันพีชบอตี้รัสกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมแซคคุณนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับตัวละครนิกะ วี สอง นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่ผมโดนก็เจ็บอยู่เหมือนกันครับ โดนไป สองพันสามร้อย เพชรนั่นเองนะครับสำหรับใครอยากรู้ว่ามันเกลือหรือไม่เกลือยังไงก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่นตัวละครนิกะในแบบฉบับของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งฉบับที่ผมจะมาแนะนำทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแนวในการป่วนธงนะครับ จะไม่ใช่แนวแบบสายไล่บวกนะครับ ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะ แต่ผมเชื่อว่าแนวนี้นะครับเป็นแนวที่มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับ ใครที่อยากเล่นนิกะเป็นเนี่ยก็ลองเอาไปทำตามได้นั่นเองนะ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าทุกคนรู้เทคนิคเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีโอกาสชนะสูงแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปบอกเทคนิคกันนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเซตเหรียญที่ผมใช้ก่อนนะ ซึ่งเซตเหรียญที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ตามนะครับ ก็จะเป็นเซตเหรียญย่น cooldown skill หนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองเซตนะครับ ก็จะมีสามไคโดกับสามฟี่ที่ผมใช้นะครับ ซึ่งไอ้สามฟี่ที่ผมใช้เนี่ย บางคนอาจจะไม่มีนะครับ เพราะงั้นผมจะแนะนำไปทางสามไคโดจะดีกว่านะ แต่ถ้าทุกคนไม่มีสองเซตที่ผมแนะนำไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้สามฟี่เซตอื่นก็ได้เช่นกันนะ แต่แค่ skill หนึ่งเนี่ยจะมาช้ากว่าผมแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งไอ้สามฟี่ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การย่น cooldown skill หนึ่งนะครับ อย่างที่ผมว่าไปนะ แล้วก็ออฟเหรียญที่ผมใส่เนี่ยก็จะเน้นไปที่พลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่าเซตสามไคโดเนี่ยกับเซตสามฟี่เนี่ยมันต่างกันยังไงเหรอพี่ ทั้งสองเซตนี้มันย่น cooldown skill หนึ่งเท่าๆกันไม่ใช่เหรอพี่ ก็ถูกแล้วครับ แต่มันต่างกันตรงที่เอ่อ tag ของเหรียญนะครับ คือ tag เหรียญของสามไคโดเนี่ยมันจะมีลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ กับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ tag เหรียญของสามฟี่เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง แต่สามฟี่เนี่ยจะไม่มีลดความเสียหายนะครับ จะมีแต่ damage เท่านั้นนะ ซึ่งทั้งสองเซตนี้นะครับมันดีคนละแบบนะครับ แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองครับ เพราะงั้นใครชอบเซตไหนก็ใช้เซตนั้นกันได้เลยนั่นเอง ส่วนผมเนี่ยจะเน้นไปที่สามฟี่นะครับ เพราะว่าผมต้องการ damage ด้วยนั่นเอง เนื่องจากว่าลูฟี่นิกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเขาไม่ได้ดึงธงเหนียวอะไรขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากตัวละครลูฟี่เนี่ยขณะเขาดึงธงเนี่ยเขาไม่มีการ knockback นะครับ เผื่อใครไม่เข้าใจนะ ที่ผมบอกว่าทำไมเขาถึงดึงธงไม่เหนียวเนี่ย ก็เนื่องจากเรื่องนี้นะครับ เพราะงั้นนะครับตัวละครลูฟี่เนี่ยเขาจะเน้นไปที่การปิดฉากศัตรูด้วย skill ก่อนนะ แต่ถ้าเราปิดฉากศัตรูไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เราเพียงแค่ทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดนะครับ ให้เลือดเขาเหลือน้อยๆนะครับ มันจะทำให้ศัตรูที่พยายามที่จะกันธงจากเราเนี่ยรู้สึกกังวลนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจที่จะกันธงจากเรานั่นเองนะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่อง skill ตัวละครนิกะก่อนเลยดีกว่านะ <laughs> เราพูดเรื่องทฤษฎีเยอะเกินไปแล้วนะ เริ่มจาก skill ที่หนึ่งของร่างปกติก่อนนะครับ ซึ่ง skill นี้ครับจะเป็นการ warp นะ ซึ่งการ warp เนี่ยจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูด้วยนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ตอนที่เราชาร์จด้วย skill หนึ่งเนี่ย ก็จะลดความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถามว่าชาร์จทำไมเหรอพี่ ก็เนื่องจากว่าถ้าเราชาร์จจนสุดเนี่ย มันจะพุ่งไปธงที่ไกลที่สุดจากตรงที่เรายืนอยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดแล้วปล่อยเลยเนี่ย มันจะไปธงที่ใกล้ที่สุดสำหรับเรานั่นเองนะ มากันต่อกันที่ skill ที่สองของร่างปกตินะครับ ซึ่ง skill นี้ครับเป็นการใช้หมัดเนี่ยพุ่งไปต่อยศัตรูนะครับ ทำ damage อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่สนใจการลดความเสียหาย และก็ทะลุสิ่งกีดขวางพร้อมกับมี knockback ด้วยนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ครับจะทำให้ศัตรูที่ไม่มีการสถานะเนี่ยจะติดสถานะหมดสติเป็นระยะเวลา เจ็ด วินาที แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับกลุ่มกองทัพเรือแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า skill ของนิกะเนี่ยที่เป็น skill สองนะครับ ไม่ว่าจะร่างปกติหรือร่างคนยักษ์เนี่ยจะสร้างความเสียหายใส่กองทัพเรือเนี่ยแรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นกองทัพเรือเนี่ยเขาจะระแวงเรามากๆเลยนั่นเอง มาต่อที่ skill ที่หนึ่งของร่างคนยักษ์นะครับ ซึ่ง skill นี้จะเป็นการกดค้างนะครับ ซึ่งขณะที่เรากดค้างอยู่เนี่ยตัวละครนิกะเราเนี่ยจะขยายหัวเราให้โตขึ้นนะครับ แล้วก็กัดพื้นไปเรื่อยๆนะ ซึ่งขณะที่เรากัดพื้นอยู่เนี่ยจะลดความเสียหายจากศัตรูที่กำลังโจมตีใส่เรา ขณะที่เราเป็นร่างหัวโตเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็สร้าง damage ใส่ศัตรูที่โดนเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูไปด้วยนั่นเองนะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเรากดปล่อย skill นี้นะครับ ตัวคอนิกะเนี่ยจะทำการพ่นหินออกมาจากปากนะครับ ทำ damage ได้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอการพ่นหินออกจากปากเนี่ยทำ damage ค่อนข้างไกลนะครับ เออ แล้วก็ skill ที่สองของร่างคนยักษ์นะครับ เป็นการใช้หมัดนะครับ พุ่งต่อยใส่ศัตรูนะ ซึ่ง skill นี้ครับก็ทำ damage อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่สนใจการลดความเสียหาย มีผลซัดไปอยู่ แล้วก็ทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมว่าไปครับ ทำ damage กับกลุ่มกองทัพเรือเนี่ยแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมย้ำไว้ก่อนครับว่าไอ้ skill สองของตัวละครลูฟี่นิกะเนี่ย ไม่ว่าจะร่างคนยักษ์หรือร่างปกติเนี่ย มันมีทะลุสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงเน้นเรื่องนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเวลาผมกดใน rank เนี่ย หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยใช้ skill สองเนี่ยในการต่อยข้ามทะลุกำแพงมานั่นเองนะครับ ผมก็งงอยู่ว่า เอ้ย เขารู้หรือเปล่าว่า skill สองของตัวละครนิกะเนี่ย มันทะลุสิ่งกีดขวางได้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ skill สองในร่างคนยักษ์เนี่ย หรือการต่อยเนี่ยของในร่างคนยักษ์เนี่ยมันค่อนข้างระยะไกลนะครับ คือไกลมากๆนะ แล้วก็ hitbox เนี่ยค่อนข้างกว้างด้วยนั่นเอง ส่วนเรื่องคุณสมบัติตัวละครอย่างนิกะเนี่ย ผมจะพูดแค่คร่าวๆกันแล้วกันครับ ว่าถ้าไปพูดทั้งหมดเนี่ยมันก็ยาวแน่นอนนะครับ ซึ่งเอาคร่าวๆที่ผมจะมาพูดให้ทุกคนฟังก็คือ ถ้าเลือดเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการสถานะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ดึงธงเร็วเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือตัวละครนิกะเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อตัวละครนิกะเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ตอนที่เราเป็นร่างเล็กอยู่นะครับ ไม่ใช่ร่างคนยักษ์นะ ทุกครั้งที่เราดึงธงได้เนี่ยจะเด้งเลือดนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ร่างคนยักษ์นะครับ ตัวละครนี้จะแตกต่างจากร่างปกตินะครับ ตรงที่มันสามารถดึงธงไม่สนศัตรูได้นั่นเองนะ ส่วนร่างปกติเนี่ยหรือร่างคนธรรมดาเนี่ยจะดึงธงแบบสนคนอยู่นะครับ ถ้ามีคนยืนอยู่ในธงเนี่ยก็ไม่สามารถดึงได้นั่นเอง แต่ร่างคนยักษ์เนี่ยจะดึงได้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เรากลายร่างเป็นคนยักษ์เนี่ยเราจะเอาพลังโจมตีของตัวละครเราเนี่ยมาเป็นพลังป้องกันด้วยนั่นเอง เพราะอย่างนี้นะครับผมถึงไม่ใส่เดฟนะครับในออฟของเหรียญนั่นเองนะ แล้วก็ขณะที่เราเป็นร่างคนยักษ์แล้วไปจับธงอยู่เนี่ยจะทำให้สถานะของธงนั้นนะครับเป็นสถานะเด้งดึงนะครับ ก็คือทำให้พื้นที่มันเด้งดึงนะ ซึ่งถ้าศัตรูอยู่ในบริเวณธงที่เราดึงอยู่เนี่ยจะติดสถานะสั่นนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วยนะ ซึ่งไอ้จุดนี้ก็เป็นจุดที่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เพราะว่าใช้ในการแก้ทางตัวละครคิสรุถ้าเขา warp มาเหยียบหัวเรานั่นเอง ก็ตามนี้ครับสำหรับ trait ตัวละครลูฟี่นิกะนะ อันนี้ผมสรุปมาคร่าวๆนะครับ ใครต้องการอ่านแบบละเอียดมากกว่านี้ก็ลองไปอ่านกันได้นะครับ แต่ไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยคือต้องการให้ทุกคนรู้เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ารู้เท่านี้ก็สามารถเล่นตัวละครนิกะได้แล้วนั่นเอง แต่ถ้าคนอยากรู้ลึกเนี่ยก็ลองไปอ่านเองได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามีหลายอย่างที่ผมไม่ได้พูดด้วยนะ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นมาก ผมก็เลยไม่ได้พูดนะครับ มาในส่วนค่า sup ที่ผมใช้กันนะครับ ค่า sup เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่ง ครับ ส่วน tag เนี่ยได้เพียงแค่สอง tag นะ ก็จะมีเกตเตอร์กับโลกใหม่นะครับ ซึ่งถามว่าโซออนเนี่ยใส่ได้ไหมพี่ ก็ใส่ได้นะครับ เอามาลดความเสียหายตัวละครอย่างปู่กราฟนะ แต่จริงๆผมมองว่าไม่ต้องใส่โซออนมากก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ปู่กราฟเนี่ยมัน skill ไม่สนลดความเสียหายอยู่แล้วนะ เพราะงั้นผมเลยมองว่าใส่แค่เกตเตอร์กับลูกใหม่ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่โซออนนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ งั้นภาพอาจจะไม่ได้สวยมากนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมต้องการเล่นออกมาแบบเต็มฝีมือของผมนั่นเองครับ เนื่องจากว่าถ้าผมเล่นในโทรศัพท์เนี่ย ผมจะถนัดกว่ามากกว่าเล่นในคอมนะ เออ งั้นภาพมันอาจจะไม่ดูสวยเท่าคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ <laughs> ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะงั้นนะครับ เราก็เตรียมไปลุยแรงกันเลยดีกว่านะครับ ว่าแนวทางที่ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูเนี่ย มันออกมาเป็นแนวไหนนะครับ แล้วก็เล่นง่ายไหมนั่นเอง แล้วก็แต้มแรงที่ผมมาเล่นกันในวันนี้ครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองครับ ซึ่งแต้มมันอาจจะไม่เยอะมาก ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เปิดกันมาที่เกมแรกนะครับ กับ stage อลองปาร์คนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้ครับ ทีมผมมีตัวละครอย่างแชงค์ มีกุซัน แล้วก็โคอาล่านะครับ ซึ่งทีมตรงข้ามเนี่ยก็จะมีตัวละคร meta ทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งเทคนิคในการเล่นที่ผมจะมาแนะนำทุกคนครับ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนเลือกนะครับ ว่าจะไปดึงธงแรก หรือจะดึงธงสองนะครับ คือถ้ากรณีทีมผมในเกมนี้นะครับ ผมดูแล้วนะครับ ผมก็จะดึงธงแรกเลยนั่นเอง หรือพยายามดึงธงที่ใกล้เรามากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยโยกธงด้วย skill หนึ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าทุกครั้งที่นิกะดึงธงเสร็จเนี่ยจะย่น cooldown skill หนึ่งนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องเป็นร่างปกตินะครับ ไม่ใช่ร่างคนยักษ์นะ ถ้าร่างคนยักษ์เนี่ยมันจะไม่ได้ย่นนะครับ เพราะงั้นให้พยายามดึงในร่างปกติก็แล้วกันนะ พอเราดึงเสร็จนะครับ ให้เรากลายร่างเป็นคนยักษ์นะครับ เพื่อที่จะได้ buff พารามิเตอร์นะครับ หรือ buff พลังโจมตีนั่นเอง พอ buff เสร็จแล้วก็เตรียมใช้ skill หนึ่งแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ skill สองนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเป็นอมตะนะครับ หรือไว้ป้องกัน damage ก็ได้นั่นเองนะ แล้วก็ถ้ามีศัตรูยังยืนอยู่ในธงนะครับ ให้กลายร่างเป็นคนยักษ์แล้วก็ใช้ skill สองครับทำให้เลือดเขาลดนะ แล้วก็ดึงธงอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่ตายเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยทำให้เขากังวลแล้วก็สับสนนะครับ ว่าจะเอาไงดีนะ ถ้าเขาเลือดต่ำนะครับ และถ้ามีศัตรูเนี่ยพยายามที่จะมาดึงธงที่เรายืนอยู่เนี่ย ให้เรากลายร่างเป็นร่างคนยักษ์ร่างเขมือบนะครับ ให้เดินวนบริเวณธงที่เราดึงนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแบบดึงได้ง่ายๆนะ และหลังจากที่ skill หนึ่งเราหมดแล้วเนี่ย ให้เรากลายร่างเป็นร่างปกติแล้วครับ แล้วก็พุ่งไปดึงอีกธงหนึ่งทันทีเลยนั่นเอง เราไม่ต้องยื้อนะครับ ยื้อแค่เพียงเท่านั้นก็เกินพอแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราดึงธงเสร็จแล้วนะครับ แล้วเผอิญมีศัตรูอยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ skill สองเนี่ยไปต่อยศัตรูนะครับ ให้เลือดเขาลดนะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนั่นเอง หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการเคลื่อนย้ายไปอีกธงหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือจะมาช่วยเพื่อนในการป่วน หรือช่วยกันธงอีกทีก็ได้เช่นกันนะ หลังจากเรา skill หมดแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้เตรียมกลับร่างเป็นร่างมนุษย์นะครับ แล้วก็ไปดึงโยกธงอีกธงหนึ่งต่อนั่นเองนะ แต่ก่อนนั้นขอต่อยกันเลย แล้วก็กลายร่างเป็นร่างมนุษย์นะครับ อย่างที่ผมว่าไปนะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งพุ่งไปอีกธงหนึ่งครับ แล้วก็ดึงเลยครับ ไม่ต้องไปแบบเล่นกับเขาเยอะนะครับ เพราะเกมนี้มันชนะกันที่ธงนะ หลังจากที่เราดึงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตาม step เดิมนะครับ ผมก็จะใช้ skill สองเนี่ยในการป่วนศัตรูครับ ไม่ว่าจะการ knockback หรือทำให้ศัตรูเลือดลดเพื่อที่จะให้เขาเล่นยากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ step เดิมครับ เราก็จะกลายร่างเป็นร่างคนยักษ์ร่างเขมือบนะครับ ในการยื้อธงนะ หรือจะใช้ในการโยกธงก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำใช้ในการยื้อธงน่าจะดีกว่านะ ถ้าจะโยกธงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นร่างปกตินะครับ ใช้ skill หนึ่งในการพุ่งจรวดขึ้นบนฟ้านะ ในการ warp ไปดึงธงนั่นน่าจะดีกว่า มากันต่อกันที่เกมที่สองนะครับ กับ Stage Arlong Park นะ ซึ่งเกมนี้ผมก็จะเล่นตาม step ที่ผมบอกไปตั้งแต่เกมแรกนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ดูซ้ำสองได้เหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะเล่นทั้งหมด ห้า เกมเลยนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงวิธีในการเล่นนิกะนั่นเองนะ ส่วนถามว่าจะเล่นวิธีอื่นได้ไหมพี่ก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะยังไงตัวละครนิกะเนี่ยเขาก็สร้างมาเพื่อให้ตัวละครมันเนี่ยเล่นได้อย่างอิสระนะครับ แต่ถามว่าถ้าเล่นตามวิธีที่ผมแนะนำมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่านั่นเองนะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ เพราะไงเกมเขาก็มีไว้เพื่อเล่นให้สนุกนั่นเองนะ เราจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ซึ่งเปิดเกมมานะครับ ผมก็แนะนำวิธีเดิมนะ ให้เราเลือกดึงธงที่ใกล้ที่สุดสำหรับเรานะ ซึ่งเกมนี้ครับ ผมอยู่ใกล้ธงแรกมากๆนะครับ เพราะงั้นผมจะดึงธงแรกตามเดิมเลยนะ หรือถ้าเราอยู่ใกล้ธงสองเนี่ย ให้เราวิ่งไปดึงธงสองเลยนั่นเอง ผมจะไม่แนะนำให้นิกะเนี่ยวิ่งไปธงกลางนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะ ซึ่งเปิดมาเราก็กลายร่างเป็นร่างคนยักษ์นะครับ เพื่อ buff attack นะครับ แล้วก็กด skill หนึ่งพุ่งไปเลยนั่นเอง แล้วเราก็มาดึงธงนะครับ เอ้ย แล้วถ้ากรณีเราเจอคิสรุกันธงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกลัวเขานะครับ ให้เราตีปกติเขาไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วย skill นะ แล้วก็ตามด้วยการร่างเป็นคนยักษ์นะครับ แล้วก็ skill ปิดฉากเขาไปเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าจริงๆเราไม่มั่นใจที่จะปิดฉากตัวละครคิสรุตัวเมื่อกี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ skill สองในร่างคนนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งหนีมาเลยครับ ตอนที่เขากำลังล้มอยู่นะ แต่เมื่อกี้ผมมั่นใจนะครับว่าผมปิดฉากเขาได้แน่นอน ผมก็เลยใช้ skill ร่างคนยักษ์สวนเขากลับไปนั่นเองครับ แต่ถ้าอยู่ในกรณีที่ผมเป็นอยู่นี้ครับ โดนกราฟดันอย่างนี้นะ แนะนำนะครับ ยื้อได้ให้ยื้อนะครับ เออ ยื้อไว้ให้นานที่สุดนะครับ ไอ้ปู่กราฟเนี่ย คือยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเลือดเราน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มี skill ด้วยนะ ก็เกิดใหม่เป็นนิกะรอบสองนะครับ คือถ้านิกะตายเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะตัวละครนิกะเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะครับ ถึงมันจะถึกก็จริงแหละ แต่มันก็โดนตัวละครสีดำตบได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าสีดำเนี่ยมันชนะทางสีขาวค่อนข้างหนักนะ เปิดมาแล้วก็ stop ก่อนเลยนะครับ ใส่ตัวละครอย่างไคโดโร่นะ ส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ skill หนึ่งเนี่ยพุ่งไปดึงธงจากไคโดโร่เลยเหรอพี่ ก็เนื่องจากว่าตัวคอนิกะเนี่ยเขาไม่ได้ดึงธงเหนียวนะครับ และไคโดโร่เนี่ยมันก็ยืดตัวคอนิกะได้ค่อนข้างสบายนะครับ คือถามว่าเราดึงจากมันได้ไหมก็ดึงได้นะครับ แต่มันใช้เวลานะ เพราะงั้นผมแนะนำให้เราใช้ skill สองเนี่ยหล่อยเขานะครับ เพราะ skill สองแล้วเนี่ยมันทะลุสิ่งกีดขวางด้วย และอีกเหตุผลก็คือถ้าเราปิดฉากเขาก่อนเนี่ยเขาก็จะมายื้อเราไม่ได้ครับ เพราะเราฆ่าเขาไปแล้วนะ แล้วเราก็ดึงได้ชิวๆเลยนั่นเอง หลังจากที่เราฆ่าเขาเสร็จเนี่ยเราก็ใช้ skill หนึ่งเนี่ยพุ่งไปดึงธงเขาได้แบบสบายๆเหมือนเมื่อกี้เลย ซึ่งตอนนี้ครับกรณีที่เราเจอปู่กราฟมากันธงนี้ครับหรือเขาดันเราอย่างนี้ แล้วเรามี skill แล้วเลือดเราก็เยอะด้วยเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้กลายร่างเป็นร่างคนยักษ์เขมือบนะครับ เพื่อที่จะลดความเสียหายแล้วก็กัดเขาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ skill นี้มันทำ damage หลายฮิตนะ แถมแรงด้วยนะ เออ แล้วก็วนนี้ป่วนเขาอยู่หน้าบ้านครับ พอป่วนได้ระยะหนึ่งแล้วก็พ่นไงพ่นเสร็จก็ counter guard ทีนึงป้องกันตัวแล้วก็ตามด้วยหมัด หมัดยางยืด <laughs> ผมไม่รู้นะชื่อท่าชื่ออะไร แล้วก็หมัดยางยืดอีกสักหนึ่งที <laughs> ตามด้วยกดพุ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราพุ่งไปตอนที่เราไม่มีธงศัตรูอยู่เนี่ย มันจะพุ่งอยู่กับที่นั่นเองนะ แต่ก็สร้างความเสียหายได้เหมือนกันนั่นเอง แต่จริงๆเราไม่ต้องใช้ skill หนึ่งแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมนึกว่าเราจะห้าศูนย์แล้วนะ แต่เผอิญเขาดึงธงได้นะครับ อันนี้คือผมพลาดเองนะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน อย่างน้อยเกมนี้เราก็ชนะไปที่สกอร์ สามสอง นั่นเองนะ ซึ่งก็จะเล่นประมาณนี้ครับสำหรับตัวคอนิกะ ซึ่งถามว่าตัวคอนิกะเนี่ยมันเล่นยากไหม ผมมองว่าเล่นได้ไม่ยากนะครับ แค่เราต้องรู้เทคนิคในการเล่นมันนั่นเอง หรือว่าจังหวะไหนเนี่ยเราต้องใช้ skill อะไรเนี่ย ถ้าเรารู้เนี่ยก็คือเล่นเก่งเลยนั่นเอง มาต่อที่เกมที่สามครับกับ stage วาโนะคุนิช่วงกลางคืนนะ ซึ่งเกมนี้ครับทีมผมมีคิสรุสามตัวเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นสายวิ่งเพียงตัวเดียวในทีมครับ ก็ผมก็จะเล่นตามเดิมนะครับ สไตล์เดิมผมเลยนะ ก็คือเราจะเลือกดึงธงที่ใกล้ที่สุดสำหรับเรานะครับ ไม่ว่าจะธงสองธงหนึ่งก็แล้วแต่เรานะ แต่ถ้าเราเจอเกมประมาณนี้ครับ ถ้าทีมเรามีหมัดเยอะประมาณนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้เราไม่ต้องไปบุกธงบ้านเขานะครับ ผมจะแนะนำให้เราเนี่ยคอยดึงธงเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะที่ศัตรูไม่ได้อยู่ในธง แล้วค่อยโยกธงไปดึงเขานั่นเองนะ อืม ถามว่าจะเล่นออกมาเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะ ซึ่งเปิดมาก็ตามที่ผมพูดเลย เดี๋ยวเราจะไปดึงธงแรกกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเขาจะด่าไหมนะ คือเขาด่าอยู่แล้วแหละ <laughs> แต่ก็บางคนเขาก็เข้าใจนะครับว่าถ้าเราดึงธงแรกเนี่ยมันจะย่น cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งเกมนี้ครับผมจะดูที่ minimap ก่อนนะ เนื่องจากทีมเราเนี่ยมีหมัดเยอะนะครับ ถ้าเขาแบบไม่กันธงแรกเนี่ย ผมจะพุ่งไปที่ธงแรกเขาเลยนั่นเอง ซึ่งก็พุ่งเลยนะครับ <laughs> คือเขาไม่กันนะ เราก็หลอยยับเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับเรามั่นใจได้เลยนะครับว่าเราไม่ได้ปะทะสายโล่แน่ๆ เพราะว่าสายหมัดเราเนี่ยมีถึงสามตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเคลียร์โล่ให้เราเองนะ เพราะงั้นหน้าที่หลักๆของเราในเกมนี้ครับคือการดึงธงเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งถามว่าเราจะรู้ได้ไงอ่ะพี่ว่าเกมไหนเราต้องเล่นยังไงพี่ก็ให้เราดู line up ทีมเราตั้งแต่เปิดมาครับ ถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยเปิดมามีหมัดสามแล้วเราเป็นวิ่งคนเดียวเนี่ยให้เล่นตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ คือเน้นหลอยธงนะ เพราะว่าสายหมัดที่เป็นงานเนี่ยเขาจะคอยกันธงให้เราเองนะครับ เพราะงั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงนะ หน้าที่หลักๆเราคือการไปดึงธงครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อือหือศัตรูเขากันธงครับ แบบนี้เราต้อง เค โอ เขาก่อนเลย ตามด้วยก็ดึงธงตามอย่างนี้นะครับ เออ ถ้าเขากันธงเราก็ เค โอ เขาไปเลยนะ เราไม่ต้องไปดึงแบบหน้าด้านนะครับ ผมว่าดึงหน้าด้านเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครลูฟี่นิกะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตัวละครลูฟี่นิกะเนี่ยมันก็ผมว่ามันไม่ได้ดึงเหนียวขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันไม่มีการ knockback นะครับ เออ เพราะงั้นเราก็พยายามเคลียร์เขาก่อนนะ เราค่อยดึงมันจะสะดวกกว่านะครับ อืม ซึ่งตอนนี้เราก็กันธงสุดท้ายนะครับ อยู่ธงหน้าบ้านเขาไปก่อนนะ เพราะไงเกมนี้ก็จบ ห้าศูนย์ แล้วนั่นเอง ก็จะเล่นประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครนิกะ ถ้ากรณีทีมเราเนี่ยมีสายหมัดสามตัวนั่นเองนะ เออ ก็จะเล่นแนวหลอยธงนะครับ ซึ่งแต่ละเกมก็จะต่างกันนะครับ อยู่ที่ line up ทีมเรานั่นเอง มากันต่อกันที่เกมที่สี่นะครับ กับ stage อลองปาร์คนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้ครับทีมผมมีปู่กราฟ มีคนยักษ์ แล้วก็คิสรุนะครับ ซึ่งเกมนี้ทีมผมก็มีหมัดสอง แล้วก็โล่หนึ่งอย่างน้องงูนะครับ ซึ่งเกมนี้เราจะไม่ได้เล่นเหมือนเกมที่แล้วนะครับ เราก็จะดึงธงแรกหรือดึงธงสอง ธงไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นธงที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ ในตอนเริ่มเกมนะ หลังจากดึงเสร็จเนี่ยเราก็จะพุ่งไปป่วนธงบ้านเขานะครับ หรือไม่ก็พุ่งไปธงที่เขาไม่ได้กันนะ หรือจะยังไงก็อย่ามาดูตามรูปเกมก็แล้วกันครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าฝั่งศัตรูเนี่ยโลกเขาจะเล่นออกมาเป็นยังไงนั่นเองนะ อืม ซึ่งเกมนี้ผมจะวิ่งไปดึงธงสองนะครับ ธงแรกเนี่ยผมจะไม่ดึงนะ เนื่องจากเกมนี้ผมเกิดใกล้ธงที่สองนะครับ งั้นผมก็จะวิ่งไปดึงธงสองเลยละกันนะ เปิดมาแล้วก็มาดึงธงก่อนเลย ดึงเสร็จนะครับ แล้วก็ตาม step เดิมนะครับ กลายร่างเป็นคนยักษ์นะครับ เพื่อได้ buff attack นะ แล้วก็หมัดตรงเลย เฮ้ย เก็บสองเลยว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆไม่นึกว่าได้เก็บสองนะ แต่ว่าซาโบเขาเนี่ยน่าจะบางอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดึงอีกธงหนึ่งได้เลยครับ ตอนแรกผมว่าผมจะใช้ skill หนึ่งโยกธงนะครับ แต่เผอิญเขาไม่ดึงธงแรกกันนะครับ ไม่รู้นะว่า step ไหนนะ <laughs> แล้วก็เฉพาะด่านนี้นะครับ ถ้าตอนที่เราต้องวิ่งมาดึงธงกลางตรงนี้ครับ ซึ่งธงกลางตรงนี้ศัตรูเขาสามารถแบบ warp มาโจมตีเราได้นะครับ เพราะงั้นผมแนะนำเนี่ยให้ใช้ร่างเขมือบคนยักษ์นะครับ ในการพุ่งมานะ เนื่องจากเราจะได้ลดความเสียหายตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง และหลังจากที่เราดึงธงเสร็จเนี่ย ก่อนที่เราจากไปนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ skill ลดเลือดสายโล่ทีมศัตรูไปสักหน่อยนะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราปิดเขาได้เราก็ใช้สอง skill ปิดไปเลยนั่นเอง หลังจากที่เราปิดเขาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ย้ายธงเลยครับ ไม่ต้องไปยื้อนะ คือเมื่อกี้ผมแค่ต้องการแบบทำให้สายโล่เขาเล่นลำบากนะครับ เออ และต่อมาเราก็เล่นตาม step เดิมครับ เน้นดึงธงนะครับ คือหลอยธงเขาไปเรื่อยๆแหละ เราไม่ต้องไปโฟกัสที่ต้องไปตีเขานะครับ <laughs> แต่ถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ดันเราเนี่ย จริงๆเราไม่จำเป็นต้องตีเขานะครับ เออ แต่ถ้าป่วนสายโล่เนี่ยก็ทำได้นะครับ แบบดึงธงเสร็จก็ใช้ skill ทำให้เลือดเขาลด หรือไม่ก็ฆ่าเขาได้เลยนะครับ ถ้า skill เรามีพอที่จะปิดฉากเขาได้นั่นเอง แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราปิดฉากเขาไม่ได้แน่นอนเนี่ย เราแค่ทำให้เขาเลือดลดก็เพียงพอแล้วนะครับ ให้เขาเล่นยากขึ้นนั่นเองนะ และตอนนี้เราก็เล่นสบายแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้เกมเรานำมากๆเลยครับ เพราะงั้นเราก็ใช้ skill ร่างคนยักษ์นี่ครับ เขมือบตัวละครน้องงูไปเรื่อยๆนะ ก็คือตอดเลือดเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็พ่นไง พ่นหิน <laughs> แล้วก็กรณีที่เหลือธงสุดท้ายนะครับ เหลือธงศัตรูเหลือแค่ธงเดียวเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ไอ้ธงสุดท้ายเนี่ยให้ใช้ร่างคนยักษ์ในการดึงนะ เนื่องจากไอ้ธงสุดท้ายเนี่ยศัตรูเนี่ยเขาจะพยายามใช้ทุก skill นะครับ มาใส่เราเพื่อที่เขาจะกันธงนะ เพราะงั้นเราต้องใช้ร่างคนยักษ์นี่แหละในการดึงนะครับ เพื่อที่จะลดความเสียหายให้มากที่สุดนั่นเอง แต่ประเด็นมันไม่ห้าศูนย์ไง แบบนี้เราก็พุ่งไง โอ้โห ได้หนึ่ง kill ด้วย ได้หนึ่ง kill แบบงงๆ แล้วก็ตาม step เดิมของผมนะครับ ถ้าเราดึงธงเสร็จเนี่ย แล้วสายโล่เนี่ยอยู่ใกล้เรานะครับ เราก็จะใช้ skill หมัดเราเนี่ยเป็นลดเลือดสายโล่ทีมเขา ทำให้สายโล่ทีมเขาเนี่ยเล่นยากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ด่านนี้ครับเหมาะสำหรับคนยักษ์นะครับ เนื่องจากคนยักษ์มันตีต่างระดับได้นะ สำหรับใครไม่รู้นะครับ คือมันตีขึ้นที่สูงได้นะครับ ถ้าเป็นร่างคนยักษ์นะ แต่ถ้าเป็นนิกะร่างปกติเนี่ยมันจะทำแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เออ แล้วก็พ่นไง <laughs> แต่ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ทำไมตัวละครอย่าง เอส เอ็กซ์ ทำไมมันตายง่ายจังเลย ก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราใช้หมัดคนยักษ์เนี่ยต่อยไปแล้วทีนึงนะครับ ทำให้เลือดเขาน้อยนะ แล้วพอเรามาต่อยเขาอีกทีเนี่ยเขาก็แตกเลยนั่นเอง เพราะอย่างนี้ครับ ทำไมผมถึงบอกทุกคนตลอดนะว่า ถ้าเราดึงธงเสร็จเนี่ย เรามีศัตรูเนี่ยที่เป็นสายโล่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย แล้วเรามี skill พอดี ให้เราใช้ skill เนี่ยต่อยเขาไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกัก skill มากนะ อย่างน้อยทำให้เขาเลือดลดนะครับ เพื่อที่จะทำให้สายโล่ทีมเขาเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเขาพยายามที่จะมากันธงเราอีกเนี่ย แบบกรณีน้องงูตาตะกี้นะครับ ถ้าเขาเลือดน้อยอยู่แล้วเนี่ย แล้วเผอิญเรามี skill อีกนะครับ <laughs> เราก็ใช้ skill หมัดของเราเนี่ยหรือ skill สองอะไรก็ได้จะร่างคนยักษ์ร่างปกติต่อยไปอีกทีเนี่ยน่าจะเกือบแตกไม่ก็แตกเลยนะครับถ้า damage เราพอเหมือนผมนะอืมก็จะทำให้สายโล่เขาเนี่ยไม่สามารถกันธงจากเราได้มากันต่อที่เกมสุดท้ายกับเกมที่ห้าครับกับ stage อลองปาร์คเช่นเดิมนะซึ่งเราก็จะเล่นตามเดิมนะครับถ้ากรณีทีมเรามีโล่หนึ่งมีหมัดสองอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะไปดึงธงแรกไม่ก็ธงสองก็ได้ขอให้เป็นธงที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะใช้ skill หนึ่งเนี่ยในการพุ่งไปใส่ธงศัตรูธงไหนก็ได้นะครับหรือเป็นการโยกธงก็ได้แหละ <laughs> จะเรียกยังไงก็ได้เหมือนกันนะอืม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้เราจะอยู่ใกล้ธงไหนมากที่สุดนั่นเองซึ่งตอนนี้เราก็รอให้เกมเขาเริ่มก่อนนะครับ ซึ่งถ้าดูจากมุมมองตรงนี้ครับคือผมอยู่ใกล้ธงแรกมากที่สุดนะเพราะงั้นผมก็จะไปดึงธงแรกก่อนเลยนะครับถ้าเขาจะโกรธเขาจะด่าผมก็แล้วแต่เออผมหน้าด้านน่ะ <laughs> แต่ผมทำแบบนี้เพื่อทีมนะครับเออผมทำเพื่อทีมนะหรือเปล่า <laughs> อ่ะตาม step เดิมครับกลายร่างเป็นคนยักษ์แล้วก็กลับเป็นร่างเล็กเหมือนเดิมนะเพื่อที่เราจะได้ buff นะครับแล้วก็ตามด้วย skill พุ่งไปเลยนะครับแล้วก็เตรียมดึงธงนะเอ้ยมีคนกันธงแบบนี้เราก็กด skill สองไปเลยนะครับป้องกันไว้ก่อนนะเพราะว่า skill สองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะร่างคนยักษ์หรือร่างปกติเนี่ยมันจะเป็นอมตะนะครับขณะที่เราใช้นะแต่ใช้ลดเลือดเขาก็ได้หรือใช้ป้องกันตัวก็ได้เช่นกันนะแล้วก็หมัดตรงไปอีกทีนึงหมัดยางยืดไงแล้วก็เรียบร้อยอันนี้คือเขาลนนะครับเพราะว่าเราทำให้เขาเลือดลดแล้วเนี่ยแล้วบางทีศัตรูอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าตอนที่เราเป็นร่างคนยักษ์แล้วจับธงเนี่ยมันจะทำให้เขตในธงที่เราดึงอยู่เนี่ยกลายเป็นสถานะเด้งดึงนะครับซึ่งมันจะทำ damage ด้วยนะเออก็จะทำให้ศัตรูลนอ่ะเอาง่ายๆเถอะถ้าเราทำให้ศัตรูเขาเลือดน้อยอ่ะแล้วเราก็กลายร่างเป็นร่างคนยักษ์เขมือบนะครับเพื่อที่จะยื้อธงนี้ไว้นะต่อให้เราตายก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยถ่วงเวลาให้กราฟเขาอยู่กับเราให้นานที่สุดนะ ก็เกิดใหม่เป็นนิกะรอบที่สองครับเกิดมาก็ตาม step เดิมครับกลายร่างเป็นคนยักษ์ก่อนแล้วก็กลับมาเป็นร่างเล็กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้ามีศัตรูใกล้เรานะครับพยายามลดเลือดเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสายโล่สายหมัดสายวิ่งก็แล้วแต่นะก็ใช้หมัดยางยืดลดเลือดเขาไปก่อนเลยแล้วก็ตามด้วย skill พุ่งนะครับผมจะไม่กดปล่อยนะเพราะเดี๋ยวมันไปธงใกล้นะครับจะไปหาธงที่เราเพิ่งใช้หมัดต่อยศัตรูไปตะกี้นะครับเราจะพุ่งมาธงไกลนะครับซึ่งธงไกลก็จะเป็นธง บี นะแล้วก็เมื่อกี้ผมต่อยกราฟไปเนี่ยก็ น่าจะเหวออะ <laughs> จู่ๆนี่กะโผล่มาจากไหนไม่รู้อะแล้วก็มาหมัดใส่ หมัดยังยืดไงอืมแล้วหลังจากที่เราดึงธงเสร็จนะครับผมก็จะกลายร่างเป็นร่างคนยักษ์นะแล้วก็มาหมัดตรงอีกสักหนึ่งรอบไง <laughs> แล้วก็กลับกลายเป็นร่างเด็กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตรียมโยกธงนะครับรอศัตรูเขา แบบหายล้มก่อนนะ แล้วก็พุ่งไปต่อยแม่มเลยไง เอ้ยคูซันเหรอ แล้วก็ในกรณีที่ธงสมบัติเขาเนี่ยเกรดน้อยมาก แล้วก็ตัวละครที่กันเนี่ยเป็นคูซันครับ ผมแนะนำให้ใช้ร่างคนยักษ์ในการดึงนะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเขาเกรดน้อยนะ แล้วก็ถ้าเราเป็นร่างคนยักษ์เนี่ยมันจะลดความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ อืม ซึ่งเราก็หมัดสายตรงใส่เซเฟอร์สักหน่อยดิ หมั่นไส้วะ เห็นยืนมาตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาดึงต่อเลยครับ เราก็จะใช้ร่างคนยักษ์ในการดึงเหมือนเดิมนะ เนื่องจากตอนนี้มันอยู่ช่วงท้ายเกมนะครับ เราต้องพยายาม save ตัวเราให้มากที่สุดนะ แล้วก็กลายร่างเป็นคนยักษ์ร่างเขมือบก่อนเลย และจังหวะนี้นะครับ ถ้าเขาพยายามเล่นกับเราเยอะเกินไปเนี่ย เราก็จะพยายามถ่วงเวลาเขาไว้กับเราให้เยอะที่สุดนะ เออ ก็พยายามแบบมาป่วนคงหน้าบ้านเขานะครับ ให้เขามาเล่นกับเรานะ ซึ่งผมมั่นใจอยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ดึงไม่ได้นะครับ เพราะเกียรติมันค่อนข้างเยอะนะ และเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ สามสอง นะครับ ก็จะเล่นประมาณนี้นะสำหรับตัวคอนิกะนะครับ ซึ่งในกรณียื้อศัตรูแบบตะกี้นะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อธงเรานำเท่านั้นนะครับ ถ้าธงเราตามเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดนะ <laughs> ไอ้กรณียื้อศัตรูเนี่ยก็คือยื้อไม่ให้ศัตรูเนี่ยไปดึงธงเรานะครับ หรือพยายามให้เขาเล่นกับเราให้นานที่สุดนั่นเองนะ และแล้วเทคนิคในการเล่นตัวคอนิกะผมก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังงงอยู่ก็ลองไปย้อนดูก็ได้นะครับ จริงๆผมก็พูดย้ำบ่อยอยู่นะ เออ ก็สำหรับใครที่จะทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากทำตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่ายังไงตัวคอนิกะเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องความเป็นอิสระในการเล่นอยู่แล้วนั่นเอง จะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ทุกคนเลยก็แล้วกัน ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมเล่นปูกราฟในคลิปหน้าเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งเล่นปูกราฟตบคิสรุไปนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมพูดมากแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย